ขอความดีความงาม จงเกิดขึ้น กับนักชมคลิปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ คลิปที่ 4 หรือคลิปที่ 5 ก็ไม่สำคัญแล้ว แต่จะเป็นการบอกกล่าว คุณงามความดีของมนุษย์ วันนี้อาตมาหรือข้าพเจ้า ต่อไปจะใช้คำแทนตัวว่าข้าพเจ้า เพื่อจะได้เป็นสาธารณะ เหมือนอย่างเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ท่านใช้คำแทนตัวว่าข้าพเจ้า นั้นเป็นคำสละสลวย สวยงาม และสิ่งที่จะกล่าวต่อไปในเบื้องหน้า เป็นการพูด ที่ให้ความสุขุมลุ่มลึก กับกลุ่มบุคคล ที่มีความสุขกับการทำดี การทำดีของมนุษย์มีอยู่มากมาย ดังที่กล่าวไว้แล้ว แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้น กับคลิปต่อไปนี้ ก็คือทุกคนได้สัมผัส ได้เห็น ได้รู้ ว่าคนเหล่านี้คือคนดี วันนี้จะยกตัวอย่าง คุณตูน บอดี้สแลม ทุกคนก็ได้เห็นการประกาศคุณงามความดีของคุณตูน ซึ่งเป็นนักร้องเพลงร็อก แต่ผันตัวเองมาเป็นจิตสาธารณะ ก็คือได้วิ่ง วิ่งเพื่อการกุศล วิ่งเพื่อตัวเองก็ไม่ใช่ แต่วิ่งเพื่อคนอื่นนั้นใช่ แต่ตัวเองจะมีสุขภาพที่ดีหรือไม่ดี คุณตูนเขาก็ไม่ได้จะถือสา แต่เขาจะทำความดี เพื่อให้ทุกคนได้รับความสุขจากเขา สุขภาพ เราดูเผินๆว่าคุณตูนมีความสุข แต่เบื้องหลังการวิ่ง มันไม่ได้วิ่งกันง่ายๆ การวิ่งก็ต้องใช้กำลังใช้พลังลม แต่ถ้าวิ่งในระยะสั้น นั้นคือสุขภาพดีแน่ แต่ถ้าวิ่งในระยะยาวแน่นอนการบาดเจ็บ ความเดือดร้อนของสังขารร่างกายย่อมเกิดขึ้น แต่จะวิ่งให้จบเกมตั้งแต่ภาคใต้ จนมาถึงภาคเหนือโดยไม่บาดเจ็บนั้นไม่มี แต่คุณตูน บอดี้สแลม ฉายาของเขาก็คือนักร้องเพลงร็อก และก็พลอยยินดีไปกับความชื่นมื่น ที่เขาได้เข้าประตูวิวาห์ กับคุณก้อยรัชวิน ซึ่งเป็นแฟน ที่ให้ความอบอุ่นให้กำลังใจเข้ามาตลอด ข้าพเจ้าขอฝากคลิปนี้ ไปยังคุณทั้งสอง หรือว่าเรานักวิ่งเพื่อการกุศล วิ่งเพื่อโรงพยาบาล ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลไหนได้รับ สิ่งที่คุณตูนทำนั้นเหลือประมาณ หรือแม้คนอื่น ที่มีการทำความดี อาจจะวิ่งไม่เท่าคุณตูน แต่มันก็เป็นการวิ่งเพื่อจิตสาธารณะ วิ่งเพื่อจะได้ปัจจัย ได้เงินได้ทอง มาเพื่อจะนำมา ให้กับโรงพยาบาล ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ เครื่องมือการแพทย์ ยุคนี้คือยุคของโควิด จะมีหน่วยงานไหน ออกมาวิ่ง ออกมา รับบริจาค เพื่อซื้อต้านยา หรือยาต้าน ให้กับ บุคคลที่ได้รับ ความทุกข์จากโควิด ไม่ใช่โรคโควิด แต่เป็นการตกงาน เพราะโรคโควิด มีคลิปของฝรั่งอันหนึ่งน่าเศร้าใจมาก พระอาจารย์หรือว่าข้าพเจ้าได้ดูคลิป ลูกผมตายเพราะโควิด เราดูไปนึกว่าเป็นโรคโควิดตาย แต่ที่ไหนได้ เป็นโรคติดเกมตาย อยู่ที่สหรัฐอเมริกา ดังนั้นโควิด มีทั้งด้านลบและก็ด้านลบอย่างเดียว ไม่ใช่ด้านบวก ถ้าติดเชื้อไวรัส ก็คือตายหรือ รักษาหาย แต่ถ้า ไม่ติดเชื้อ อยู่ที่บ้าน ทำกิจกรรมเด็กฝรั่งคนนี้ เขาติดเชื้อก็ไม่ใช่ แต่เขาติดเชื้อไวรัสที่เรียกว่า เกม ในโลกของไอที เขามีการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ที่นี้ขอฝาก ผู้ที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของการควบคุมเด็ก ที่ติดเกมเล่นเกมจนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มีการระบายออก ทางอารมณ์ เช่นการชกกล้อง เช่นการชกจอ เด็กฝรั่งคนนี้ เขาใช้จอคอมพิวเตอร์ของเขา ฟาดเข้าไปที่หัวตัวเองเมื่อเขาเล่นไม่ชนะ และก็ผูกคอตายในที่สุด พ่อเขาเลยโพสต์ลงว่าโรค โควิดฆ่าลูกชายของผม ดังนั้นขอฝากคุณงามความดี วันนี้ขอสรรเสริญ หน่วยงานของคุณตูนหรือผู้เกี่ยวข้อง คุณตูนนี้ก็มีหลายตูนนะที่พูดถึงนี้ก็คือคุณตูน บอดี้สแลม นะ ชื่อ นามของเขา ก็บอกว่าความเพิ่มพูน ตูนขึ้น ถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือว่าพอกพูน ดังนั้นขอฝากคลิปนี้ ไว้ให้ชาวโซเชียล ได้รับชม ได้รู้ถึงคุณงามความดีของคุณตูน หรือว่าบริวารหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบของคุณตูน ขอคุณงามความดีของคุณตูนคุณงามความดีของทุกคนหรือของข้าพเจ้าเอง จงไปให้คนดีมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ สาธุ